การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะสำเร็จผลได้จะต้องมีปัจจัยที่สำคัญคือ การที่ประชาชนจะต้องมีส่วนร่วมในการร่วมกันลดภาวะภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในส่วนของสาธารณภัยที่เกิดขึ้นจากคน ซึ่งนอกเหนือจากภัยที่เกิดจากความประมาท ความขาดระเบียบในการไม่ปฏิบัติตามตัวบทกฎหมาย อันก่อให้เกิดภัยพิบัติตามมา ภัยจากการก่อความไม่สงบ ภัยจากการก่อวินาศกรรม ก็เป็นภัยที่คนได้ก่อขึ้น สิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้เกิดปัญหาต่อการเกิดภัยพิบัติชาติที่นับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้น ดังนั้นการหันหน้ามาร่วมกัน เพื่อหาทางบรรเทาและป้องกันสาธารณภัยของชาติร่วมกัน จึงเป็นการเดินหน้าที่ประชาชาติปรารถนา สร้างความร่วมมือให้ทุกคนได้สร้างความร่วมใจ และน่าเดินไปพร้อมกัน